สวัสดีค่ะ วันนี้พี่นกวันธนีลุนธิระวงศ์ผู้ช่วยท่านสสสมเจตแสงเจริญรัตน์สสเขตสี่จังหวัดเลย วันนี้พี่นกจะมาแบ่งปันวิธีการกำจัดขยะที่มีอยู่ในบ้านนะคะ ซึ่งวันนี้เราจะมีหลังคาเก่า เศษ กระถางเก่า เศษเตาเก่า เศษใบไม้นะคะ ซึ่งวันนี้เราจะมาดัดแปลงเป็นแปลงผักหรือว่าแปลงดอกไม้กำจัดขยะ เริ่มแรกนะคะ เราก็นำหลังคาเก่านะคะ มาทำเป็นคอกเสร็จแล้ว เอาเศษกระถางที่แตกแล้วก็เตาเก่านะคะ มาทุบๆนะคะ แล้วก็เอาไว้รองพื้นนะคะ เพื่อให้น้ำซึมผ่านได้ดีนะคะ เสร็จแล้วหลังจากนั้นเราก็จะนำเศษวัสดุใบไม้นะคะ อันนี้จะเป็นดอกมะขามนะคะ ตามด้วยชั้นดินปลูกค่ะ แล้วก็ตามด้วยชั้นแกลบเผานะคะ เสร็จแล้วกลบด้วยดินปลูกอีกครั้งหนึ่งนะคะ เพียงเท่านี้เราก็จะได้แปลงดอกไม้พร้อมสำหรับปลูกแล้วค่ะ สนับสนุนและส่งเสริมกิจกรรมรักโลก โดยท่านสสสมเจตแสงเจริญรัตน์ สสเขตสี่ จังหวัดเลยค่ะ